กล่าวเพิ่มเติม
ศาลที่เคารพ คณะลูกขุนทุกท่าน คดีมาถึงจุดจบ หลักฐานได้ส่งไปหมดแล้ว สิ่งที่ผมเสริมได้ มีแต่ความรู้สึกของผม ในตอนแรกนั้นที่ผมรับคดีนี้ผมบอกตัวเองว่า ผมมาสอบสวนเรื่องคดี เพื่อคืนความยุติธรรมให้คนตายผมไปหาหลักฐานทุกวันสงสัยว่าหลักฐานเพียงพอเพื่อจะให้ศาลตัดสินลงโทษผู้ต้องสงสัยไหม เพราะแบบนี้ กับหลักฐานต่างๆที่เจอ ผมได้พบว่าผมนั้นถูกหลอก จำเลยคนแรกคือกูอีเซีย เขาอยากได้หลักฐานเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์โดยใช้วิธีแหกคุกซึ่งมันผิดมากๆแต่เรื่องนี้ทำให้ผมคิดได้ ว่าเพราะอะไรเพื่อนคนนี้ ต้องไปหาหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขา อีกคนหนึ่งบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลขาหักสองข้างส่วนอีกคนยังไม่รู้ว่าเป็นหรือตาย เป้าหมายของพวกเขา ต้องการคืนความยุติธรรมให้คนตาย คนที่บริสุทธิ์ได้พบอิสระและลงโทษคนที่ผิด พวกเขาไม่กลัวอันตรายยอมสละชีวิตเพื่อจะค้นหาความจริงเมื่อพวกเขาเข้าใกล้ความจริงแล้วมันมีมือที่มองไม่เห็นผลักพวกเขาซึ่งนั่นก็คือมือของฆาตกรตัวจริง คดีนี้ ยังมีข้อสงสัยอีกเรื่องหนึ่ง ปืนกระบอกที่สองของฆาตกร เพื่อนสนิทของกูอีเซีย และตัวแทนของทนาย ก็ไปหาปืนในที่เกิดเหตุ แต่ว่าก็ไม่เจอกระบอกนั้น แล้วคนคนนั้นเป็นใคร ที่ไม่อยากให้กูอีเซียหาปืนกระบอกที่สองเจอ เมื่อก่อนผมคิดว่า ถ้าผมมองเห็นจะไม่มีอะไรที่ผมทำไม่ได้สุดท้ายผมถูกหลอกจากสิ่งที่ผมเห็น ซึ่งเหมือนกับคดีนี้ มีหลักฐานหลายอย่างทั้งจริงและปลอมทำให้สับสนและตัดสินผิดไป ผมจึงตัดสินใจไม่ใช้สายตา ผมจะใช้หัวใจ ค้นหาความจริง ผมขอให้คณะลูกขุน ใช้หัวใจที่มีปัญญา ตัดสินอย่างยุติธรรม
ผมเป็นทนายของกูอีเซีย ผมขอเรียนคณะลูกขุนครั้งสุดท้ายในที่เกิดเหตุเราพบกระสุนนัดที่สองที่ติดเลือดของผู้ตายมีความเป็นไปได้ว่าเป็นกระสุนที่ฆ่าผู้ตาย แต่ปืนที่ฆาตกรใช้หาไม่เจอนี่คือจุดที่น่าสงสัยของคดี มีจุดน่าสงสัยว่าเป็นของจำเลยขอให้คณะลูกขุนตัดสินจำเลยที่หนึ่งจากข้อหาพยายามฆ่าเป็นอุบัติเหตุไร้ความผิด
จำเลยของคดีนี้ คือเพื่อนของเขา เขาขาหักทั้งสอง